ล่ะ อันต้องตี เฮาแฮงบ่ตีแฮงเฮ็ดเด้พ่อแม่พี่น้อง รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ฉันใดก็ฉันนั้นแหละ หมาตอแหลดื้อ ก็ต้องตี ค่ะ ต้องตีเพิ่นเพิ่นก็ฮู้เด้พ่อแม่พี่น้อง ฮู้ว่าเจ้าของผิด บ่ฮ้องจักแอะพู้นล่ะ ตีไปสอนไป คือสอนเด็กน้อยนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อู้ย อือ บ่ได้สอนลูกบ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงหมา <laughs> สอนหมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ บ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า บ่ได้สอนลูกสอนเต้าที่นี่ก็สอนหมูสอนหมาไปแล้ว